จริงๆแล้วเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งเนาะที่ เราจะต้องไปเรียนต่อที่ไอร์แลนด์นะคะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะทำ vlog ขึ้นมาเนาะ เนื่องจากเมื่อเช้า ป๊าเดินมาแล้วก็มาลูบหัวเราแล้วก็พูดว่า เออแม่เขาเหงาเหงานะเขาบ่นว่ามีลูกสาวสองคนเนาะลูกสาวก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศทั้งสองคนเลย ด้วยความที่เราคิดว่าเขาก็น่าจะเหงาเนาะเราก็เลยอยากจะทำ vlog ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเอ่อ จริงๆเราอยากให้ทุกคนน่ะ ใช้ใช้เวลาอยู่กับแม่กับครอบครัวให้เยอะๆเนาะครอบครัวอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็สามารถใช้เวลากับครอบครัวเราได้เนาะ ความสุขเล็กๆที่มันเริ่มจากใกล้ๆตัวมันก็คือครอบครัวเราเนี่ยแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาแม่ไปรับหลานกันค่ะก็เอ่อหลานเลิกเรียนประมาณสี่โมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงละเดี๋ยวเรารอแม่มาแล้วก็พาแม่ไปรับหลานกัน มาแล้วมาแล้ว
แล้วมันมีตัวอย่างอันหนึ่งที่มันติดซุ้มอ่ะที่เป็นสีทองอ่ะเอาใส่ให้บ้านมาบอลสิ
พร้อมครับ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
เอามาทำไม
ไปแล้วครับ
ไป
รับน้องก่อน
ไหน อ่าเอามานี่
อย่าอย่า
เอามานี่
อีเบาเบาเบาๆทำเบาๆ เดี๋ยวก่อนกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปไปไปพอมันขึ้นอันนี้แล้วก็ถือไว้เฉยๆใครมารับวันเนี้ย
อ่ะไปไปไป
วันนี้อาม่ามารับ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับน้องกัน
ถือตรงๆดิ
โอเค
ถือแน่นๆนะ
ไป หมดเวลา เอาไป ได้ได้ค่ะใช้อ่ะต้องใช้สองร้อยไงแต่ว่าเดี๋ยวขอ confirm กับลูกค้าก่อน
ทำท่าเท่ๆให้ดูหน่อย
จ้าแล้วเดี๋ยวโทร
นี่ดีอย่างนี้ดิ
จ้า
ทำแบบนี้นี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อกดอีกทีนึง สวัสดีครับ
อ๋อกลัวสอนเฮียเหรอ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
น้องควีน
ถามโปรซินก่อนเนี่ยจะไป
เอ้ยอยากโก
จะไป หรือเปล่าก่อนเก็บ
โกจะไปห้างไหม
ไปไหน
ไปห้าง
จะไปกินอะไรเปล่าหรือว่ายังไง
โก
ไป
จะไป
ขอดูหน่อย
ไปกิน เค เอฟ ซี ไหม
อยากซื้อตีมอยากซื้อหนม ถ่ายเฮียเลย
แล้วจะไปซื้อที่นู่นทีเดียวไหม
โกกดตรงไหนอะ
ฮะ
คิดว่ามี
เอาไปดิไป
พออาม่ามาก็ได้เงินเลยนะ
ก็
กินอะไรอ่ะ ใครให้เงินมา
โกซื้อมาที่ไหนอ่ะ อะไร
ใครให้เงินมา
อาม่า
อาม่าให้เงินมาทุกครั้งเลยปะเนี่ย ฮะ อาม่าให้เงินทุกครั้งเลยปะเนี่ย ฟิน ใช่เปล่า
หนึ่ง
ฟิน อาม่าให้เงินตลอดเลยใช่ปะ ใช่ปะ ให้เงินมาทำอะไร
ซื้อขนม
ให้ตลอดเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่
อาม่า spoil ใช่ไหม ไป ไปกันเถอะ
คือว่าเมื่อวานฟริงกินข้าวหมดถ้วยไม่มีเศษเลย
เบอร์เจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยววันเสาร์ก็จะเข้ามาหนูก็เตรียม
อร่อยไหม
น้อย
มาให้เรียบร้อยของอ่ะ ใครจะเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยไหมครับ
มาพรุ่งนี้เย็นใช่ไหมเราจะได้แบ่งกันถูก
เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะมันจะ
เด็กแว่น ทำไมถึงต้องใส่แว่นครับเนี่ย
ตาเอียงสายตาเอียงครับ
สายตาเอียงเป็นยังไง รู้เปล่า สายตาเอียงเป็นยังไง
ไม่รู้ อีกก็เอียง ใช่ไหม จะมองไม่ชัดของขวัญ
อืม
ของขวัญ
เอาไปลูก อ่ะน้องแล้วน้องไม่มีที่นอนแล้วเหรอลูก
ใช่
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ใช่
ไป เดิน
น้องเพื่อนน้องอ่ะแล้วน้อง อะไรนะ
เห็นแล้วครับ พูดไม่เพอเลย พูดไม่พอเลย
โก โกซีน
พูดไม่พอเลย
โกซีนตั้งแต่ลิทำไมไม่ถ่าย อันนี้มันเป็นใบที่แบบเกิดตรงไหน
ไหน
ขอดูหน่อย
อาม่า spoil หลาน
ขอดูหน่อยก็กดตรงไหน
อืม
โกซินขอขอกล้องหน่อยเฮียจะทำคลิปเดี๋ยวเฮียจะบอก
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไป ทำอะไร
ไปไหนล่ะ อยากไปไหนล่ะ ไปไหนดี ไปกินข้าวที่ไหนดี
ไปพี่ไหม